โดยทีมงาน Economic ไทย สนับสนุนโดย
บัวหลวง เอ็ม Banking ไม่ต้องออกจากบ้าน โอน เติม จ่ายเงินได้ง่ายๆ จากธนาคารกรุงเทพ สินเชื่อบ้านกรุงไทยชัวร์กู้ได้หมด ทั้งบ้านใหม่ คอนโด ทาวน์โฮม รับสร้างบ้าน บ้านมือสอง หรือรีไฟแนนซ์บ้านก็ได้ที่กรุงไทย
สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะครับ ช่วงที่สองของรายการส่องเศรษฐกิจนะครับ ตลาดหุ้นหลุดไปแล้วคุณสิริวัล
ค่ะ ค่ะ
ปิดตลาดไปบวก สิบหกจุดเจ็ดสาม จุดนะครับ บวกไป หนึ่งจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปดจุดห้าแปด
อืม
จุดนะครับ วอลลุ่มปริมาณการซื้อขายนะครับ
ค่ะ
แปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบหก ล้านบาท ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็บวกได้ค่อนข้างสวยนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
หนึ่งห้าหกแปด ก็ใกล้ๆหนึ่งหกแล้วเนาะเออ
อืม
คุณสิริวัลจะเล่าอะไรให้เราฟังวันนี้ครับ
ใช่ใช่ ก็เดี๋ยวมาเล่าเรื่องของสถานการณ์การส่งออกสินค้าของไทยให้ฟังนิดนึงนะคะ เมื่อเช้านี้ที่กระทรวงพาณิชย์เขาก็มีการแถลงข่าวตัวเลขการส่งออกของไทยนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะ ก็กระทรวงพาณิชย์เขาก็บอกว่าการส่งออกของไทยเนี่ยนะคะ ขยายตัวต่อเนื่องนะคะ มาตั้งแต่ประมาณปลายปีที่แล้วนะคะ จนเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยมูลค่าส่งออกสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะคะ ที่ สองหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญนะคะ พอมาเดือนเมษาเนี่ยมูลค่าส่งออกก็ยังก็ยังสูงอยู่นะคะมีมูลค่า
เดี๋ยวประวัติการนี่คือ all time high แล้วป่ะ
ใช่
อืมจริงป่ะ
สองหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญไม่เคยได้เลยนะ
เหรออืม
ใช่ค่ะ
อืมโอเค
ก็ พอในเดือนเมษายนเนี้ยก็มูลค่าอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะคะขยายตัวเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนเมษายนของปีที่แล้วนะคะ ขยายตัวเนี่ยสูงสุดในรอบ สามสิบหก เดือนนับตั้งแต่เดือนเมษายนปี หกหนึ่ง นะคะ ถ้าหากมูลค่าการส่งออกสินค้าที่เกี่ยวเนื่องกับน้ำมันทองคำยุทธปัจจัยต่างๆที่มีความผันผวนด้านราคาออกนะคะ มูลค่าการส่งออกเดือนเมษาเนี่ยจะขยายตัวสูงมากถึง ยี่สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ การนำเข้าก็ ขยายตัวเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะคะ มูลค่าอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน ล้านเหรียญนะคะ เพิ่มขึ้นเกือบจะเก้าสิบ เพิ่มขึ้นเกือบจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เกินดุลการค้าอยู่ประมาณ สามพัน เอ่อ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ ส่วนในช่วงของ สี่ เดือนแรกของปีนี้นะคะ มกราคมถึงเมษายน มูลค่าการส่งออกก็อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญนะคะ เพิ่มขึ้น สี่จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แค่ในช่วง สี่ เดือน เอ่อ การขยายตัวเนี่ยก็สูงเกินกว่าทั้งปีที่กระทรวงพาณิชย์ตั้งเป้าเอาไว้นะคะ ปีนี้เขาตั้งเป้าขยายตัว สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่า สี่ เดือนนี้โตไปแล้ว สี่จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็
มีมี breakdown ไหมฮะว่าส่งอะไรไปที่ไหน
มีค่ะเดี๋ยวเล่าเรื่องของมูลค่าให้ฟังแป๊บหนึ่งนะคะ
โอเคครับครับ ครับครับ
แล้วก็การนำเข้าเนี่ยก็จะ เอ่ออยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญนะคะ เพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังได้ดุลการค้าอยู่นะคะ ที่ หกร้อย เก้าสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ ก็กระทรวงพาณิชย์บอกว่าการขยายตัวของการส่งออกไทยเนี่ยนะคะเป็นไปตามการฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งของภาคการผลิตแล้วก็การส่งออกของโลกนะคะ หลังกำลังซื้อของผู้บริโภค แล้วก็ความต้องการสินค้าเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจโลกเนี่ยปรับตัวดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ หลังจากที่หลายประเทศทั่วโลกเนี่ยได้มีการกระจายการฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะ สินค้าของไทยที่ยังขยายตัวได้ดีนะคะ ก็จะเป็นสินค้าเกษตรแล้วก็อาหารนะคะ แล้วก็สินค้าที่เกี่ยวข้องกับการทำงานที่บ้านแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้า ก็จะเป็นพวกเครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องปรับอากาศ เตาอบไมโครเวฟ ตู้เย็น ตู้แช่แข็ง โทรศัพท์และอุปกรณ์นะคะ แล้วก็
เดี๋ยวเตาอบนี่เกี่ยวกับทำงานที่บ้านด้วยเหรอ
เอ้า เขาทำงานที่บ้านไม่ได้ออกไปไหน
ทำ
เขาก็ต้องเวฟอาหารกินเองไง
ทำอ๋อนึกว่าทำ นึกว่าทำกับข้าวขาย
ใช่ เขาทำกับข้าวกินเองไงคะ บางคนที่แบบเมื่อก่อนนี้ทำงานออกจากบ้านแต่เช้ากลับมาก็ค่ำงานไม่ได้ทำอาหารเอง
อ๋อโอเค
ใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็อยู่บ้าน ก็ซื้อเตาอบไมโครเวฟมาอาจจะแบบเอาอาหารที่เป็น
อืมอืม
ready to eat เข้าเวฟ แล้วก็ติ้งเดียวก็ได้รับประทานแล้วงี้
อืม นึกนึกว่าผมกำลังตะหงิดตะหงิดว่าไงรู้ไหมฮะคือคือสั่งของกินทุกวันทุกวันเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยสมมุติว่าคุณจะเปิดร้านอาหารนะคุณไม่ต้องมีร้านก็ได้นะคุณเปิดร้านแล้วคุณไปเปิดบนบนฟู้ดแพนด้าบนอะไรเงี้ยเนาะไอ
ค่ะ อืม อืม ใช่ใช่ อืม
อะไรไลน์แมนอะไรทั้งหลายเนาะ
อืม อืมอืม
เออทำกับข้าวขายอาจจะดีกว่าจัดรายการวิทยุอืม
ค่ะ ใช่ เออ ลองดู ค่ะ
<laughs> ครับ
แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันการติดเชื้อนะคะ จะเป็นพวกอุปกรณ์การแพทย์ต่างๆ นี้ถุงมือยางนะคะ แล้วก็ สินค้าที่เกี่ยวเนื่องกับภาคการผลิตนะคะ ก็จะเป็นพวกเหล็กกล้า แล้วก็ผลิตภัณฑ์ เคมีภัณฑ์เม็ดพลาสติกพวกนี้นะคะ รถยนต์และส่วนประกอบก็ยังขยายตัวได้ดีนะคะ ตลาดที่ขยายตัวได้เนี่ยก็ ส่วนใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ ตลาดที่ประเทศไทยส่งออกไปเนี่ย ทั้งสหรัฐญี่ปุ่นยุโรปนะคะ ก็ยังโตจีน อินเดียโตนะคะ จี แอล เอ็ม วี ก็ยังโตอยู่นะคะ ออสเตรเลีย ลาติน ทวีปอเมริกา รัสเซียโตหมดเลย
โตทั่วโลกเดี๋ยวถามนิดนึงมันเนื่องจากฐานต่ำเปล่าปีที่แล้วอ่ะสมมุติว่าเอาประเด็นฐานต่ำออกไปข้ามไปไปวัดปีสอง
นะคะ ก็ ใช่ อืมอืม
ปีปีหนึ่งแปดอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันจะเป็นเอ้ยปีหนึ่งเก้าสิปีหนึ่งเก้าอืม
คือโดยเฉลี่ยเนี่ยนะคะ ประเทศไทยเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีมูลค่าการส่งออกต่อเดือนเนี่ยนะคะ
อืม
ก็ถ้าเกิดเดือนไหนที่มันส่งออกได้น้อยเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญนะคะถ้าเกิดส่งออกได้มากเนี่ย
อืม
ก็จะทะลุ สองหมื่น ล้านเหรียญขึ้นไปนะคะมูลค่าการส่งออกเฉลี่ยของไทยก็จะอยู่ประมาณเนี้ยในแต่ละเดือนนะคะ
อืม
หมื่นแปดพัน ถึง สองพัน กว่า
สองหมื่น
ล้านเหรียญสหรัฐ อ่าสองหมื่นกว่า
หมื่นแปดถึงสองหมื่นอืม
ใช่ใช่ แล้วก็มันจะมีในบางเดือน มันก็จะเป็นไปตามวัฏจักรนะคะ ในช่วงที่ในช่วงประมาณ ไตรมาสสาม ไตรมาสสี่เนี่ยนะคะ ไตรมาสสามเนี่ยก็จะเป็นช่วงพีคของการส่งออกนะคะ เพราะว่า ประเทศต่างๆเนี่ยเขาเตรียมนำเข้าสินค้าเอาไว้สต็อกในช่วงของการเฉลิมฉลองช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะช่วงปีใหม่อะไรเงี้ย
อืม อืม
นะคะมันก็จะทำให้ช่วงไตรมาสสามเนี่ยมูลค่าการส่งออกของไทยเนี่ยทะลุไปมากกว่า สองหมื่น ล้านเหรียญนะคะแล้วมันก็จะแบบซบลงไปในช่วงตั้งแต่ประมาณ ประมาณปลายปลายปีที่เขาสต็อกของเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาต่อเนื่องไปเดือนมกราอะไรประมาณนี้นะคะก็ก็จะลดอยู่แล้วก็จะกลับไปขยายตัวอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นช่วงประมาณกุมภานะคะที่ประเทศจีนเขาจะเริ่มเตรียมสำรองเอาไว้รับเทศกาลตรุษจีนใช่
อืม อืม ตรุษจีน อืม
แล้วก็ตามวัฏจักรของไทยเนี่ยช่วงเดือนเมษาเนี่ยที่มีวันหยุดน้อยเนี่ยก็จะส่งมีวันหยุดเยอะก็จะส่งออกได้น้อย
อืม อืมอืมอืม
ประมาณนี้แต่ว่าโดยเฉลี่ยมูลค่าก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึงประมาณ สองหมื่น กว่าล้านเหรียญสหรัฐ
ทีนี้เนี่ยตอนนี้ยอดส่งออกมัน
นะคะก็จะอยู่ราวๆนี้
สองหมื่นหนึ่งพัน ก็แสดงว่ามัน มันปะปกติว่างั้นเถอะ มันไม่ได้ เพราะว่าดูตัวเลขแล้วมันขยายตัวอะไรตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันเยอะนะ
ใช่
ใช่ไหม
ถ้าสมมติว่าเป็น real sector เนี่ยภาคการส่งออกสินค้าที่แท้จริงเนี่ยก็จะโอ้ยขยายตัว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยก็แสดงว่าสินค้าเราเนี่ยก็ยังมีความต้องการอยู่
อืม เปล่า แต่แต่ฐานมันต่ำด้วยใช่ไหม นี่เทียบกับปีที่แล้ว
อืมในช่วงเดือนเมษาพอดีไม่มีตัวเลขเปรียบเทียบกัน
อืม
เออมันก็จะส่วนหนึ่งก็จะใช่ด้วยนะคะแต่ว่าแต่ว่าการส่งออกของไทยเนี่ยนะคะมันเป็นไปตามทิศทางการส่งออกของโลกนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอังถัดนะคะที่ประชุม
อืมอืม <coughs>
ที่ประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการค้าและการพัฒนาเนี่ยนะคะเขาก็ได้มีการเผยแพร่รายงานนะคะ Global Trade Update นะคะก็เป็นเรื่องของเป็นเป็นภาวะการค้าโลกล่าสุดนะคะเขาก็บอกว่าในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ยนะคะการค้าโลกเนี่ยการค้าสินค้านะคะของโลกเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงไตรมาสแรกของปีที่แล้วนะคะแล้วก็เขาอังถัดเขาบอกว่าเนี่ยการค้าโลกเนี่ยนะคะใช้เวลาเพียงแค่ประมาณสี่ไตรมาสนะคะก็ก็ฟื้นตัวแล้วนะคะการค้าโลกในช่วงนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยนะคะใช้เวลาเพียงสี่ไตรมาสก็ฟื้นตัวแล้วนะคะเมื่อเทียบกับการค้าโลกที่ซบเซาในช่วงสองครั้งหลังสุดสองครั้งหลังสุดก็คือปีห้าแปดนะคะที่การค้าโลกเนี่ยซบเซาจากการที่ประเทศเอเชียตะวันออกเนี่ยได้มีการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจของตัวเองนะคะโดยเฉพาะจีนเนี่ยที่เขาจะลดการพึ่งพาการนำเข้าใช่ไหมคะใช้สินค้าของตัวเองอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ราคาในช่วงนั้นราคาสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยลดลงนะคะช่วงนั้นเนี่ยถือว่าการค้าโลกซบเซามากนะคะแล้วก็จะต้องใช้เวลาถึงสิบสามไตรมาสการค้าโลกถึงจะฟื้นตัวมาได้นะคะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือในปีห้าสอง
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะคะที่การค้าโลกเนี่ยซบเซาจาก วิกฤตการเงินโลกนะคะช่วง Hamburger Crisis ช่วงนั้นนะคะต้องใช้ระยะเวลาเก้า เก้าไตรมาสการค้าโลกถึงจะฟื้นแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยการค้าโลกเนี่ย ฟื้นตัวได้เร็วกว่าคาดมากนะคะใช้เวลาเพียงแค่สี่ไตรมาสเท่านั้นเอง
อืม
ค่ะแล้วก็อังคาดเขาก็ยังคาดว่าในปีนี้เนี่ยนะคะการค้าโลกเนี่ยก็จะขยายตัวได้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นเฉพาะการค้าสินค้านะคะแต่ว่าการค้าบริการเนี่ยก็ยังยังไม่ขยายตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะการค้าของไทยเนี่ยการส่งออกของไทยเนี่ยก็สอดคล้องกับกับภาวะของโลกนะคะซึ่งคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาก็ปลาบปลื้มมากนะคะที่มูลค่าการส่งออกเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ คุณจุรินทร์เขาก็บอกว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยเป้าหมายการขยายตัวของการส่งออกปีนี้ที่กระทรวงพาณิชย์ตั้งเอาไว้ สี่เปอร์เซ็นต์ ตั้งเอาไว้ตั้งแต่ช่วงต้นปีนะคะ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็น่าจะทำได้แล้วก็จะเติบโตได้เกินกว่าเป้าหมายด้วยซ้ำแต่ว่าเท่าไหร่เนี่ยนะคะยังยังไม่สามารถบอกได้นะคะแต่ว่าก็ได้ได้มอบนโยบายให้กับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยทำงานร่วมกับภาคเอกชนในการผลักดันการส่งออกให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะแล้วก็บอกว่าในปีนี้เนี่ยการส่งออกของไทยเนี่ยนะคะก็จะเป็นพระเอกขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนะคะเพราะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยยังไม่กลับมานะคะยังเปิดประเทศไม่ได้นะคะแล้วก็ การส่งออกเนี่ยจะสามารถขับเคลื่อนให้ จี ดี พี ของไทยในปีนี้เนี่ยขยายตัวเป็นบวกได้นะคะ
จำจำได้ไหมฮะว่าสัดส่วนระหว่างการส่งออกกับการท่องเที่ยวเนี่ยเมื่อนับเป็นเม็ดเงินเนี่ยมันมันเทียบกันประมาณเท่าไหร่
อืม ไม่รู้เลยอ่ะ
อืม
ในปีปกตินะคะน่าจะปีหกสองที่ยังไม่เกิดโควิดเนี่ย
อืม
ประเทศไทยมีรายได้จากการจากการท่องเที่ยวเนี่ย
เดี๋ยว
น่าจะ หลายล้านล้านบาทนะแต่ว่าการส่งออกเนี่ยแต่การส่งออกเนี่ยน่าน่าจะมีมูลค่าเยอะกว่าในแต่ละปีเนี่ยประเทศไทยมีมูลค่าการส่งออก
อืม เดี๋ยวผมขอ search อืม
อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ล้านล้านบาทนะ เจ็ดถึงแปด ล้านล้านบาทนะคะ
อืม เอ่อนี่ผมผมค้นดูนะฮะปีหกสองประเทศไทยมีรายได้จากการท่องเที่ยวรวม
แต่ว่า เออเท่าไหร่
สามจุดศูนย์หก ล้านบาท ปีหกสองนะสามสามล้านล้านอ่ะ
อ๋อ อ่ะก็ท่องเที่ยวมากกว่า
การท่องเที่ยวมากกว่าเหรอ
สามล้านล้านการส่งออกประมาณ เจ็ดถึงแปด ล้านล้านบาท
อืมก็แค่ประมาณครึ่งหนึ่งการท่องเที่ยวประมาณครึ่งหนึ่งของการส่งออกซึ่งจริงๆรายได้ของการท่องเที่ยวมันประมาณการนะมันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ
อืม ค่ะค่ะ อืม
ใช่ไหมอืมไม่รู้
<laughs>
เขาเอาตัวเลขมาคูณคูณเอาอ่ะใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของของการส่งออกนะคะแล้วก็
อืมอืม ไม่ผมผมจะดูว่าภาพรวมไงว่าระบบเศรษฐกิจไทยเนี่ยคือโอเคโดนกระทบจากการท่องเที่ยวอ่ะมันมันโดนกระทบจากการท่องเที่ยวนะเอ่อตอนนี้การท่องเที่ยวยังไม่ฟื้นอ่ะแต่ว่าถ้าเผื่อการส่งออกมันมันเหมือนกับปกตินะตอนนี้ปกติค่อนข้างดีด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ขับเคลื่อนด้วยอะไร อืม ค่ะ อืม อืมอืมใช่
มันมันน่าจะ แต่ว่าโดยรวมแล้ว
ผลักดันจี ดี พี ได้อืม
อืมแต่โดยรวมแล้วคนยังรู้สึกแย่อยู่อ่ะ
ใช่แต่จริงๆแล้วเอาเข้าจริงอ่ะการส่งออกอ่ะคนที่ได้บริษัทที่ได้มันก็เป็นนักลงทุนต่างประเทศทั้งนั้นแหละเอาถ้าเกิดมาชำแหละดูโครงสร้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ทั้งหมดนะไม่ทั้งหมดนะคือคือจริงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าเป็นเป็นนักลงทุนต่างชาติแต่สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นคนไทยซึ่งเมื่อกี้คุณบอกเองสินค้าเกษตรอะไรพวกนี้ซึ่งยางข้าวอะไรพวกนี้นะมันมันก็มันก็มาถึงคนไทยแหละ
ใช่
ใช่ไหม
แต่ว่ามูลค่ามันน้อยไงคะ
อืมอืมอืม
มูลค่ามันน้อยเมื่อเทียบกับสินค้าอุตสาหกรรมไง
ครึ่งครึ่งอ่ะสามสิบเจ็ดสิบอ่ะอืมใช่
เอออย่างส่งออกรถยนต์คันหนึ่ง ใช่
อืมอืมอืม
แล้วก็โครงสร้างการส่งออกของไทยเนี่ยสินค้าสิบอันดับแรกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าอุตสาหกรรมอ่าก็จะเป็นรถยนต์
รถยนต์คอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้
ใช่พวกนี้แหละสินค้าเกษตรอะอยู่อันดับล่างๆอาหารเนี้ยเบียดแทรกเข้ามาได้น้อยมากแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารแปรรูปด้วยนะสินค้าเกษตรมูลค่าต่ำมากๆอะค่ะ
อืม อืมอืม อืม อืมอืมอืม
อืม ค่ะก็คนไทยก็ได้ได้อานิสงส์น้อยไงจากมูลค่าการส่งออกที่เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยนะคะอืม
อืม อันนี้รัฐบาลรู้ไหมรู้นะน่าจะรู้นะคือนโยบาย
รู้
นโยบายที่ผ่านมาเช่นส่งเสริมการลงทุนอะไรเงี้ยส่ง
อ่าอ่า
ส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งเสริมการลงทุนอะไรพวกเนี้ยคือคือผลจริงผมวิพากษ์วิจารณ์มาตั้งนานแล้วว่ามันไม่ยั่งยืนเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งการท่องเที่ยวเนี่ยพูดมาตั้งเยอะแล้ว
ใช่ อืม ค่ะ
ว่า
ค่ะ
อย่างสเปนนี่เขาต่อต้านนะประชาชนลุกขึ้นมาเดินขบวนประท้วงบอกว่านักท่องเที่ยวทำให้รถติด
อืมอืมอืม ทำลายทรัพยากรทุกสิ่งทุกอย่างแต่จริงๆอ่ะประเทศไทยอ่ะควรจะมีค่าเหยียบแผ่นดินด้วยนะ
อืม
เนาะเพราะเวลาเราไปเที่ยวเมืองนอกอ่ะเรายังต้องเสียภาษีในการเข้าไป เสียภาษีในในแต่ละที่ที่เราไปอ่ะ
อืม
<laughs> แต่ประเทศไทยคือให้คนมาเที่ยวฟรีอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เราก็
อืมคือคือคืออันนี้เนี่ยมันมันลองนึกถึง trade-off นะเด็กๆนะผมเคยไปเที่ยวแบบ
ค่ะค่ะ
เกาะสมุยเอ่อ
อืมอืม
เกาะสมุยมีหาดเฉวงใช่ไหมเกาะเสม็ดอะไรเงี้ยตอนนี้ไม่ได้ไปเพราะว่าไปเกาะสมุยล่าสุดเข้าหาดเฉวงไม่ได้เพราะว่า
ค่ะ อืม
<laughs> โรงโรงแรมเขาสร้างโรงแรมต่อต่อต่อกันมันไม่มีทางเข้าอ่ะ
อืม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 
เขาไม่ให้เข้าอ่ะซึ่งซึ่งจริงๆตามกฎหมายไทยเนี่ยชายหาดเป็นของสาธารณะ
ค่ะ ใช่ <laughs>
คือมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยมันทำให้เราไปเที่ยวไม่ได้อะในที่บางที่อะเนาะใช่ไหมอืม
อืมอืม อืม
อันนี้ก็แล้วแต่ว่ารัฐบาลมองยังไงนะแต่ว่าจริงๆพูดถึงการท่องเที่ยวเนี่ยรายได้ที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เรามองว่ามันมันเยอะๆเนี่ยมันก็ได้กับ
ใช่ค่ะ
มันก็ได้กับคนจำนวนหนึ่งภาคหนึ่ง
ก็ได้ ก็ได้แหละก็ได้อืม
นะฮะ อ่าแต่ว่ามันมีใครไปคิดหรือเปล่าอย่างเช่นโรงแรมได้เนี่ยแต่โรงแรมมันเป็นของใครอ่ะ
ค่ะ
นะมันเครือข่ายโรงแรมมันของต่างต่างชาติหรือ่เปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะอืม
อืมอืม ใช ใช่ ค่ะอืม
อืมอืม
<laughs> ค่ะอ่ะ มาดูเรื่องของผลไม้กันบ้างนะคะช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลของผลไม้นะคะแล้วก็ที่เราจะเห็นเนี่ยจะมีพ่อค้าคนกลางนะคะสมัยนี้เราจะเรียกว่าเป็นล้งใช่ไหมเป็นล้งที่เป็นผู้ที่เข้าไปซื้อผลผลิตจากเกษตรกรเนี่ยล้งล้งบางคนเนี่ยเขาก็จะทำธุรกิจแบบดีไงไม่เอารัดเอาเปรียบแต่บางคนเนี่ยนะคะเขาก็จะเอาเปรียบกับเกษตรกรนะคะทีนี้ทางคณะกรรมการแข่งขันทางการค้าเนี่ยเขาก็ออกมาเตือนนะคะว่าว่า คณะกรรมการแข่งขันทางการค้าเนี่ยหรือว่ากขคเนี่ยนะคะเขาจะเขาจะเข้มงวดตรวจสอบในการติดตามพฤติกรรมของล้งนะคะไม่ให้เอารัดเอาเปรียบเกษตรกรนะคะแล้วเขาก็บอกว่ามีประมาณอยู่ สี่ห้า พฤติกรรมต้องห้ามที่ล้งห้ามทำนะคะเช่น การเข้าการไม่ระบุวันหรือช่วงเวลาในการเข้าไปเก็บผลไม้เนี่ยนะคะบางทีแบบเอออยู่ๆคิดจะไปเมื่อไหร่ก็ไปอะไรเงี้ยนะคะก็เออมันไม่เป็นธรรมกับเกษตรกรเขานะคะบางทีก็ใช้อำนาจต่อรองที่เหนือกว่ากดราคาบ้างหัวกันลงหลายๆเจ้าหัวกันกดราคารับซื้อจากเกษตรกรอะไรเงี้ยคือเป็นพฤติกรรมที่ห้ามทำนะคะถ้าเกิดเกษตรกรคนไหนเนี่ยนะคะพบว่าลงมีพฤติกรรมเอารัดเอาเปรียบเนี่ยก็แจ้งได้ที่ คณะกรรมการแข่งขันการค้าได้นะคะเขาก็จะมีโทษนะคะก็โทษ โทษโทษตามพรบแข่งขันการค้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะก็คือจะมีโทษปรับโทษปรับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ในปีที่กระทำความผิดนะคะก็ถือว่าเยอะเหมือนกันเนาะก็อันเนี้ย เป็นพฤติกรรมที่ห้ามทำนะคะแล้วก็จะติดตามตรวจสอบอย่างเข้มงวดนะคะใครพบเห็นก็ก็แจ้งได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นเป็นเรื่องของล้งนะคะตอนนี้ก็ผลไม้ไทย กระทรวงพาณิชย์เขาก็เขาก็อะไรนะชื่นชมกับการส่งออกทุเรียนของไทยที่ตอนนี้เนี่ยส่งออกถล่มทลายนะคะกระทรวงพาณิชย์เขาก็มีแผนในการผลักดันการส่งออก ผลไม้นะคะตอนนี้ก็ใช้การส่งออกแบบออนไลน์มีการเจรจาจับคู่ธุรกิจทางออนไลน์นะคะก็ให้ทูตพาณิชย์เนี่ยไป ชักชวนผู้นำเข้านะคะมาเจรจากับเกษตรกรกับผู้ขายผู้ส่งออกของเราโดยตรงนะคะที่ผ่านมาก็มีจับคู่ได้สำเร็จเยอะแยะนะคะก็คิดเป็นมูลค่าหลาย จำนวนมากอยู่นะคะเดี๋ยวตอน ประมาณหมดหมดหน้าผลไม้เนี่ยเดี๋ยวกระทรวงพาณิชย์เขาจะก็จะมาอัปเดตเรื่องของมูลค่าการส่งออกผลไม้ให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับคุณสิริวัลหมดเวลาแล้วนะครับคุณสิริวัลพงษ์ไพโรจน์นะครับผมยศศิริมิตรไพบูลย์รายการส่องเศรษฐกิจลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
รายการส่องเศรษฐกิจ โดยทีมงานอีโคโนมิกไทย สนับสนุนโดย
บัวหลวง เอ็ม Banking ไม่ต้องออกจากบ้าน โอน เติม จ่ายเงินได้ง่ายๆ จากธนาคารกรุงเทพ